กระบะ All New เข้าใหม่นะครับ Isuzu D-Max 1.9 M Smart 4 ประตูตัวท็อปออโต้นะครับ เครื่อง 1,900 ซีซีนะครับ ดีเซลเดิมๆเลยนะฮะ ประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้แน่นอนนะครับ ปี 2022 นะครับ ไมล์ 80,000 กิโลนะครับ สภาพดีสภาพสวยแถมได้สีเทา Lamborghini ด้วยนะครับผม ตัวท็อป M Smart นะ เครื่อง 1.9 นะครับ ไม่แต่งไม่จูนเลยนะ เครื่องยนต์เขาเดิมๆเลยนะครับ ไฟหน้า Daytime Running Light ครบกระจังหน้าตัวใหม่นะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวเซ็นเซอร์ไฟตัดหมอกมีครบหมดเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็น 2.2 นะครับผม นี่ฮะล้อแม็กก็ใส่ล้อแม็กมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พร้อมยาง BF Goodrich นะครับ เป็นยาง AT แต่ว่าโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ แต่ว่าไม่แต่งซิ่งนะครับผมโลโก้ Hi-Lander ต่างๆ ไฟเลี้ยว LED อยู่ครบหมดนะครับ มีบันไดข้างขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ บอดี้เดิม100%นะแม็กนัมการันตีครับ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับผม การันตีไมล์แท้ได้หมดเลยนะครับ แผงข้างประตูจะเป็นหนังตัดกับพลาสติกสีดำตรงนี้นะครับน็อตประตูไม่แกะไม่ถอดเลยครับโครงสร้างเม็ดอาร์คตอกกลมชัดเรียงสวยหมดนะครับ จอกลางเปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้ด้วยนะครับผมเบาะจะเป็นเบาะ Coolmax นะครับ จะเป็นเบาะหนังของเขาเลยนะครับ เทคโนโลยีของเขานี่คือล้ำสมัยมากเป็นเบาะเย็นนะครับ พวกตามพลาสติกต่างๆยังไม่เคยแกะเลยนะครับแอร์หน้าออโต้นะครับแอร์ดิจิตอลมีครบหมดแล้วนะครับผม เพจต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ไม่แกะเลยนะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สภาพดีสภาพสวยด้วยนะครับผมข้างในนะครับเบาะหนังต่างๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่สภาพดีสภาพสวยนะครับเม็ดอาร์คตอกกลมชัดเรียงสวยรถบ้านเดิมๆเลยนะครับเติมน้ำมันดีเซลนะครับดีเซลปกติหรือเติมพรีเมียมก็ได้นะครับล้อแม็กสวยมากนะครับโช้คเดิมสี่ต้นหมดเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบของตัวนี้คือไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย All New สวยงามมากนะครับ นี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว DDI M นะครับ DDI ก็คือเป็นชื่อเครื่องยนต์ดีเซลของเขานะครับผมมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ ห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสะอาดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ของแบตอามารอนนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 1.9 เทอร์โบดีเซลเดิมๆไม่แต่งไม่จูนใดๆนะครับผมสภาพดีสภาพสวยนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทกับไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถปี 2022 นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมประวัติดีประวัติศูนย์ตรงเจ้าของเก่าดูแลก็ดีมากนะครับไม่แต่งไม่จูนเลยนะครับสนใจซื้อคันนี้นะครับติดต่อมาที่แม็กนัมหรือทักข้อความมาได้เลยนะครับ